สวัสดีครับ พบกับ Kitchenmall Channel วันนี้เรามาอยู่ในหมวดสินค้าเครื่องหั่นเนื้อหั่นหมูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่นิยมนะครับของทางร้าน จะเริ่มต้นตั้งแต่ H1 H2 QX QE แล้วก็ QV นะครับ โดยที่กำลังการผลิตแต่ละตัวนะครับ จะมีกำลังการผลิตที่แตกต่างกัน เริ่มต้นที่ตัว H1 นะครับ จะสามารถทำได้อยู่ที่ประมาณ 30-50 กิโลต่อวัน H2 จะสามารถทำได้ตั้งแต่ 50-100 กิโลต่อวัน แล้วก็เป็นรุ่น QX นะครับ 100 โลถึง 250 โลต่อวันนะครับ ถ้าลูกค้าที่กำลังการผลิตสูงๆ ประมาณ 500 โล 800 โล แนะนำจะเป็นรุ่น QE แล้วก็ตัว QV นะครับ และสินค้าที่จะนำมาสาธิตในวันนี้ก็คือเครื่องหั่นรุ่น QX นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสินค้าที่นิยมแล้วก็เป็นสินค้าขายดีของทางร้าน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเครื่องหั่น QX เนี่ยจะสามารถหั่นอะไรได้บ้าง ครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะมา สาธิตสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องใช้งานยังไง ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์ครับ ไฟบ้านปกติเลย วิธีการใช้งานนะครับ กดปุ่มสวิตช์สีเขียวตัวนี้นะครับ เป็นวิธีการเปิดเครื่อง จากนั้นเมื่อเราใช้งานเสร็จให้กดปุ่มสีแดงแบบที่ผมกดเข้าไปเมื่อกี้นะครับ วิธีการที่จะใช้งานต่อซ้ำหรือว่าต่อเนื่องก็คือให้หมุนตัวสวิตช์สีแดง นิดนึงให้มันเด้งขึ้นมาคืน ถึงจะกดสีเขียวได้นะครับ ถ้าเราไม่กดออก เราจะกดเปิดเครื่องไม่ติด แบบนี้ครับ ต่อไปมาดูวิธีการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ แค่เพียงเรายกตัวฝานี้ขึ้นมา จากนั้นหมุนตัวนี้นะครับ ปลดล็อกออกไป ปกติบางทีลูกค้าจะหั่นเป็นพวกเนื้อเอาไปผัดแกงก็จะใช้ประมาณ 3.5 มิล บางท่านก็จะหั่นหมู3ชั้นก็ใช้ไซส์ใหญ่หน่อยครับ อันนี้ผมเลยเตรียมมาให้ดู2ไซส์ ตัวนี้ 3.5 นะครับ ตัวนี้ขนาด 20 มิล พอเราใส่อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่สปริงเข้าไปก่อน แล้วก็ตัวล็อกนะครับ แค่เพียงเท่านี้ครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนใบมีดได้แล้วค่ะเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนง่ายมากเลยจากนั้นนะครับเราต้องใส่ฝาตัวนี้นะครับให้เรียบร้อย ในเมื่อในกรณีบางทีลูกค้าไม่ได้ใส่ฝาแล้วใช้งานตัวเครื่องจะไม่สามารถเปิดติดนะครับเพราะของเรามีระบบป้องกันอย่างดีเป็น safety ของตัวเครื่องครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตสินค้าให้ดูกันเลยนะครับ ครับผมโดยที่ตัวเครื่องหั่น QX นี้นะครับถ้าเราจะใช้งานเนี่ยเราจะมีตัวตะแกรงเนี่ยนะครับเป็นการ safety ทำให้มือเราไม่สามารถลงไปได้ คือปลอดภัยมากส่วนตัวช่องความกว้างเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 8x9 เซน เดี๋ยวผมมาลองเปิดใช้งานให้ดูแล้วมาดูกันนะครับว่าเวลาหั่นออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง และนี่คือผลลัพธ์ของเครื่องหั่น QX นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะครับ ID Line ที่ผมทิ้งไว้ให้กับเบอร์โทรนี้นะครับส่วนอยากเข้ามาชมสินค้าอื่นๆนะครับติดตามได้ที่ www.kitchenmallth.com นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมานำเสนอสินค้าประเภทไหนทาง Kitchen Mall ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ